อ่านพระคัมภีร์หนึ่งปีหนึ่งรอบ เยเรมีย์บทที่ห้าสิบ ฮีบรูบทที่แปด ประจำวันศุกร์ที่ สิบเอ็ด พฤศจิกายน สองพันยี่สิบสอง เยเรมีย์บทที่ห้าสิบ การพิพากษาบาบิโลน พระวจนะซึ่งพระยาเวห์ตรัสเกี่ยวกับบาบิโลน เกี่ยวกับแผ่นดินของชาวเคลเดีย โดยเยเรมีย์ผู้เผยพระวจนะว่า จงประกาศและป่าวร้องท่ามกลางบรรดาประชาชาติ และจงตั้งธงขึ้น และป่าวร้องอย่าปิดบังไว้เลย จงกล่าวว่าบาบิโลนถูกยึดแล้ว พระเบลต้องอับอาย พระโมโรดักก็ครั่นคร้าม รูปเคารพทั้งหลายของเมืองนั้นก็ถูกทำให้อับอาย แต่รูปปั้นทั้งหลายก็ครั่นคร้าม เพราะประชาชาติหนึ่งจากทิศเหนือได้มาต่อสู้เมืองนั้นทำให้แผ่นดินของเธอเป็นที่ร้างเปล่า และไม่มีใครอาศัยในนั้น ทั้งมนุษย์และสัตว์จะหนีไปหมด พระยาเวห์ตรัสว่าในวันเหล่านั้นและในเวลานั้น ประชาชนอิสราเอลและประชาชนยูดาห์จะมารวมกันและเขาทั้งหลายจะเดินร้องไห้มาแสวงหาพระยาเวห์พระเจ้าของเขา พวกเขาจะถามหาทางไปสีโยนโดยหันหน้าตรงไปเมืองนั้นกล่าวว่ามาเถิดให้เรามาผูกพันกับพระยาเวห์โดยทำพันธสัญญานิรันดร์ ซึ่งจะไม่ลืมเลย ประชากรของเราเป็นแกะหลง บรรดาผู้เลี้ยงของพวกเขาได้พาเขาหลงไป หันเข้าทางหลายไปเสียภูเขา เสียบนภูเขาเขาได้เดินจากภูเขาไปหาเนินเขาเขาลืมคอกของเขาเสียแล้ว บรรดาผู้ที่พบเขาก็กินเขา และศัตรูของเขาได้กล่าวว่าเราไม่มีความคิดผิด เราไม่มีความผิด เพราะพวกเขาได้ทำบาปต่อพระยาเวห์ผู้ทรงเป็นที่อยู่อันแท้จริงของเขา คือพระยาเวห์ผู้ทรงเป็นความหวังของบรรพบุรุษของเขา จงหนีจากบาบิโลน จงออกไปจากแผ่นดินเคลเดีย และเป็นเหมือนแพะผู้นำหน้าฝูง เพราะนี่เนี่ยเราจะเล้าและนำบรรดาประชาชาติใหญ่หมู่หนึ่งจากประเทศเหนือมาต่อสู้บาบิโลน และเขาทั้งหลายจะเรียงรายกันมาต่อสู้กับเธอ จากที่นั่นและเธอจะถูกยึดลูกธนูของพวกเขา เหมือนของนักรบที่มีฝีมือผู้ไม่เคยกลับมือเปล่า พระยาเวห์ตรัสว่าเคลเดียจะถูกปล้น บรรดาผู้ที่ปล้นเขาจะอิ่มหนำ บรรดาผู้ที่ปล้นมรดกของเราเอ๋ย แม้ว่าเจ้าจะเป็นปี แม้ว่าเจ้าจะลิงโลด แม้ว่าเจ้าจะเริงร่า จะระเริงอย่างโคสาวที่กำลังนวดข้าวและร้องอย่างม้าตัวผู้ บรรดาของเจ้าจะอับอายอย่างยิ่งและนางที่คลอดเจ้าจะถูกดูเกียรติ นี่นะนางจะอยู่ท้ายสุดของบรรดาประชาชาติ เป็นถิ่นทุรกันดารที่แห้งแล้งและทะเลทราย เมืองนั้นจะไม่มีคนเข้าอาศัยเพราะพระพิโรธของพระยาเวห์ แต่จะเป็นที่ร้างเปล่าอย่างที่สุด ซึ่งคนที่ผ่านเมืองบาบิโลนไปจะตกตะลึงและเยาะเย้ยเพราะรอยแผลทั้งสิ้นของเมืองนั้น จงจัดแนวรบเข้ามาโอบล้อมบาบิโลน พวกเจ้าที่โข่งคันธนู จง จงยิงเธออย่าเสียดายลูกธนู เพราะเธอไม่ได้ทำบาปต่อพระยาเวห์ จงเปลี่ยนเสียงโห่ร้อง สู้เธอจากรอบข้างเธอยอมแพ้แล้ว เรื่องป้องกันของเธอล้มลงแล้วกำแพงของเธอถูกพังลงแล้วเพราะที่นี่เป็นการแก้แค้นของพระยาเวห์จงแก้แค้นเธอทำกับเธออย่างที่เธอได้ทำลงไปจงตัดผู้หว่านเสียจากบาบิโลนและตัดผู้ที่ถือเคียวในฤดูเกี่ยว เพราะดาบของผู้บีบบังคับทุกคนจึงหันหน้าเข้าหาชนชาติของตนและทุกคนจะหนีไปยังแผ่นดินของตนอิสราเอลเป็นเหมือนแกะที่ถูกสิงโตไล่ล่าไปครั้งแรกกษัตริย์อัสซีเรีย กินเขาในที่สุดนี้ เนบูคัดเนสซาร์กษัตริย์แห่งบาบิโลนได้ แทะกระดูกของเขา เพราะฉะนั้นพระยาเวห์จอมทัพ พระเจ้าแห่งอิสราเอลตรัสดังนี้ว่านี่นะเราจะนำการลงโทษมาเหนือกษัตริย์แห่งบาบิโลนและแผ่นดินของท่านดังที่เราได้ลงโทษกษัตริย์แห่งอัสซีเรียเราจะให้อิสราเอลกลับสู่ลานหญ้าของเขาและเขาจะกินอยู่บนภูเขาคาเมลและในบาชานและเขาจะอิ่มใจบนเนินเขาเอฟราอิมและในกิเลอาด พระยาเวห์ตรัสว่าในวันนั้นและในเวลานั้นจะหาความผิดบาปในอิสราเอลไม่พบเลยจะหาบาปในยูดาห์ก็จะไม่พบเลยเพราะเราจะให้อภัยแก่คนเหล่านั้นผู้ที่เราให้ เหลืออยู่พระยาเวห์ตรัสว่าจงขึ้นไปสู้แผ่นดินเมราทาอิมและต่อสู้ชาวเมือง เปโคด เปโคดจงฆ่าเขาและทำลายเสียให้หมดสิ้นและจงทำอย่างตามที่เราได้บัญชาเจ้าเสียงสงครามอยู่ เสียงสงครามอยู่ในแผ่นดินและการทำลายอย่างใหญ่หลวงก็อยู่ใน อยู่ในนั้น ค้อนแห่งแผ่นดินทั้งโลกค้อนแห่งแผ่นดินโลกทั้งสิ้นถูกตัดลงและถูกหักไปได้อย่างไรบาบิโลนกลายเป็นความหวาดหวั่นท่ามกลางบรรดาประชาชาติได้อย่างไรกันบาบิโลนเราวางบ่วงดักเจ้าและเจ้าก็ติดบ่วงนั้นและเจ้าไม่รู้เรื่อง เขามาพบเจ้าและจับเจ้าเพราะเจ้าได้ขืนสู้กับพระยาเวห์พระยาเวห์ได้ทรงปิดคลังอาวุธของพระองค์และทรงนำอาวุธแห่งพระพิโร พระพิโรธของพระองค์ออกมาเพราะพระยาเวห์พระองค์เจ้า นายผู้ทรงเป็นจอมทัพมีพระราชกิจที่จะทำให้แผ่นดินเคเดียจงมาต่อสู้กับเธอจากสุดปลายแผ่นดินโลกจงปิดบรรดายุ้งฉางของเธอจงกองเธอไว้เหมือนอย่างกองข้าวและทำลายเสียให้หมดสิ้นอย่าให้เธอเหลืออยู่เลยจงฆ่าวัวผู้ของเธอให้หมดให้พวกมัน ไปถูกฆ่าวิบัติแก่พวกมันเพราะ วันเวลาของมันมาถึงแล้วคือเวลาแห่งการลงโทษมัน ฟังสิพวกเขาได้ ได้หนีและรอดพ้นจากแผ่นดินบาบิโลนไป ไปประกาศการแก้แค้นของพระยาเวห์พระเจ้าของเราในสีโยนคือการแก้แค้นแทนพระวิหารของพระองค์จงเรียกบรรดานักธนูมาต่อสู้กับบาบิโลนคือบรรดาคนที่โก่งธนูจงตั้งค่ายไว้รอบเธออย่าให้ใครหนีรอดไปจงตอบแทนเธอตามการกระทำของเธอจงทำให้เธอจงทำต่อเธออย่างที่เธอได้ทำลงไปเพราะเธอยะโสต่อพระยาเวห์องค์บริสุทธิ์แห่งอิสราเอลเพราะฉะนั้นคนหนุ่มๆของเธอจะล้มลงที่ลานของเธอและทหารของเธอก็ทั้งหมดก็จะถูกทำลายในวันนั้นพระยาเวห์ตรัสดังนี้แหละ พระยาเวห์ของเจ้านายผู้ทรงเป็นจอมทัพตรัสดังนี้ว่าคนยโสเอ๋ยนี่น่ะเราต่อสู้กับเจ้าเพราะว่าเวลาของเจ้ามาถึงแล้วเวลาที่เราจะลงโทษเจ้าคนยโสสะดุดและล้มลงจะไม่มีใครพยุงเขาขึ้นได้ และเราจะก่อไฟในบรรดาเมืองของมันและไฟไฟจะกินบรรดาที่อยู่รอบมันเสียสิ้นพระยาเวห์จอมทัพตรัสอย่างนี้ว่า ประชาชนอิสราเอลถูกบีบบังคับและประชาชนยูดาห์ก็เช่นกันผู้ที่จับเขาทั้งหลายไปเป็นเชลยได้ยึดเขาไว้มั่นพวกเขาปฏิเสธยอมปล่อยเขาไป พวกเขาปฏิเสธไม่ยอมปล่อยเขาไป พระผู้ไถ่ของเขาทั้งหลายนั้นเข้มแข็งพระนามของพระองค์คือพระยาเวห์จอมทัพพระองค์จะทรงแก้แค้น คดีของเขาแน่นอนเพื่อพระองค์จะประทานความสงบแก่แผ่นดินโลกแต่ประทานความไม่สงบแก่ชาวเมืองบาบิโลนพระยาเวห์ตรัสว่าได้ให้ดาบต่อสู้คนเคลเดียและต่อสู้กับเมืองบาบิโลนและต่อสู้กับเจ้านายนักปราชญ์ของเขาให้ดาบต่อสู้ผู้ทำนายพวกเขาจะกลายเป็นคนโง่ ให้ดาบต่อสู้บรรดานักรบของเขาเพื่อจะ ครั่นคร้ามให้ดาบต่อสู้ ม้าทั้งหลายของเขาและรถรบของเขาและต่อสู้ทหารคนต่างด้าวท่ามกลางเขาพวกเขาจะกลายเป็นผู้หญิงไปให้ดาบต่อสู้ทรัพย์สมบัติของทั้งสิ้นของเขาเพื่อทรัพย์สมบัตินั้นจะถูกปล้นเสียให้ความแห้งแล้งอยู่เหนือน้ำทั้งหลายของเขา เพื่อน้ำนั้นจะได้แห้งไปเพราะเป็นแผ่นดินแห่งรูปเคารพและพวกเขาก็บ้ารูปนั้น เพราะฉะนั้นสัตว์ป่าทั้งหลายและบรรดาหมาจิ้งจอกอาศัยอยู่ในบาบิโลนและนกกระจอกเทศจะอาศัยอยู่ที่นั่นเมืองนั้นจะไม่มีประชาชนอยู่อีกต่อไปไปไปเป็นนิจคือไม่มีชาวเมืองอาศัยอยู่ตลอดชั่วชาติพันธุ์ พระยาเวห์ตรัสว่าดังที่พระเจ้าได้ทรงคว่ำเมืองโสโดมและเมืองโกโมราและเมืองใกล้เคียงก็จะไม่มีคนพำนักอยู่ที่นั่นและไม่มีมนุษย์คนใดอาศัยอยู่ที่นั่นเมืองนั้น ดูสิชนชาติหนึ่งมาจากทิศเหนือประชาชาติเข้มแข็ง ชาติหนึ่งที่กษัตริย์หลายองค์ จะถูกเร้าให้มาจากที่ไกลสุดของแผ่นดินโลกพวกเขาจับคันธนูและหอก เขาดุร้ายและไม่มีความเมตตาเสียงของเขาก็เหมือนเสียงทะเลคะนองพวกเขาขี่ม้าจัดแถวนั่ง คนเข้าสงครามต่อสู้เจ้านักประชากรแห่งบาบิโลน กษัตริย์แห่งบาบิโลนทรงได้ยินข่าวเรื่องนั้นและพระหัตถ์ของพระองค์ก็อ่อนลงความแสนระทม จับพระทัยพระองค์จงเจ็บปวดอย่างผู้หญิงกำลังคลอดบุตร นี่นะเราจะทำให้พวกพวกเขาหนีไปจากเธออย่างฉับพลันเหมือนอย่างสิงห์ขึ้นมาจากดงลุ่มแม่น้ำจอร์แดนกระโจนใส่ทุ่งหญ้าที่เขียวสดและเราจะแต่งตั้งผู้ที่เราเลือกสรรไว้เหนือเธอใครเป็นอย่างเราอย่าง อย่างเราเล่าใครจะฟ้องเราเล่าผู้เลี้ยงแกะคนไหนจะยืนอยู่ต่อหน้าเราได้ เพราะฉะนั้นจงฟังแผนการซึ่งพระยาเวห์ทรงกระทำไว้ต่อสู้บาบิโลนและบรรดาพระประสงค์ที่พระองค์จะทรงดำริขึ้นต่อสู้กับแผ่นดินเคลเดีย แน่ละแม้แม้ตัวเล็กๆที่อยู่ในฝูงก็จะถูกลากไปและแน่ละคอกของเขาจะหวาดหวั่นเพราะเคราะห์กรรมของเขาของตนแผ่นดินโลกจะสั่นสะเทือนเพราะเสียงของการที่บาบิโลนถูกจับเป็นเชลยและจะได้ยินเสียงคร่ำครวญท่ามกลางบรรดาประชาชาติ อ่านพระคัมภีร์หนึ่งปีหนึ่งรอบฮีบรูบทที่แปด มหาปุโรหิตแห่งพันธสัญญาในอันประเสริฐกว่า สรุปประเด็นสำคัญของเรื่องที่เราพูดอยู่นี้คือเรามีมหาปุโรหิตอย่างนี้ผู้ประทับเบื้องขวาพระที่นั่งของพระเจ้าในสวรรค์ ผู้เป็นปฏิบัติกิจในศาลศักดิ์สิทธิ์และในพระพาแท้ที่ องค์พระผู้เป็นเจ้าทรงตั้งไว้ไม่ใช่มนุษย์ตั้งเพราะว่ามหาปุโรหิตทุกคนได้รับการแต่งตั้งขึ้นเพื่อนำของถวายและเครื่องบูชามาถวายเพราะเหตุนี้มหาปุโรหิตผู้นี้จึงจำเป็นต้องมีสิ่งหนึ่งสิ่งใดถวายด้วย ถ้าพระองค์ทรงอยู่ในโลกพระองค์ก็คงไม่ได้เป็นปุโรหิตเพราะว่ามีปุโรหิตที่ นำของมาถวายตามธรรมบัญญัติอยู่แล้วปุโรหิตเหล่านั้นปฏิบัติกิจในพระพาที่เป็นแต่แบบจำลองและเงาของสิ่งที่อยู่ในสวรรค์ ดังโมเสสเมื่อท่านจะตั้งพระพานั้นพระเจ้าจะตรัสว่าจง จงระวังที่จะทำทุกสิ่ง ตามแบบที่เราแจ้งแก่เจ้าบนภูเขาแต่ บัดนี้พระเยซูทรงได้รับพันธกิจที่สูงกว่า ของพวกเขาเช่นเดียวกับที่พระองค์ทรงเป็นคนกลางแห่งพันธสัญญาอันประเสริฐว่า ซึ่งตั้งอยู่บนพระสัญญาที่ประเสริฐกว่า เพราะว่าถ้าทำพันธสัญญาเดิมนั้นไม่มีข้อบกพร่องแล้วก็ไม่จำเป็นต้องมีพันธสัญญาที่สองอีก เพราะพระเจ้าทรงติเตียนพวกเขาองค์พระผู้เป็นเจ้าตรัสว่านี้เนี่ยวันเวลาจะมาถึงเมื่อเราจะทำพันธสัญญาใหม่กับชนชาติอิสราเอลและกับชนชาติยูดาห์ที่ไม่เหมือนกับพันธสัญญาซึ่งเราเคยทำกับบรรพบุรุษของเขาทั้งหลายในวันที่เราจูงมือพวกเขาเพื่อออกจากแผ่นดินอียิปต์เพราะพวกเขาไม่ได้ดำรงอยู่ในพันธสัญญาของเราเราจึงจะละทิ้งพวกเขาไว้องค์พระผู้เป็นเจ้าตรัสดังนี้แหละนี่คือพันธสัญญาที่เราจะทำกับชนชาติอิสราเอลภายหลังจากสมัยนั้นองค์พระผู้เป็นเจ้าตรัสเราจะบรรจุธรรมบัญญัติของเราไว้ในจิตใจของพวกเขา และเราจะจารึก ไว้ในดวงใจของพวกเขาและเราจะเป็น พระเจ้าของพวกเขาและพวกเขาจะเป็น ประชากรของ เราและพวกเขาจะไม่สอนเพื่อนบ้าน และพี่น้องของ และพวกเขาจะไม่สอนเพื่อนบ้านและพี่น้องของ ตนแต่ละคนจงรู้จักองค์พระผู้เป็นเจ้าเพราะเขาทุกคนจะรู้จักตั้งแต่คนต่ำต้อยที่สุดจนถึงคนใหญ่โตที่สุดเพราะเราจะเมตตาต่อการกระทำของพวกเขาและจะไม่จดจำบาปของพวกเขาไว้เลยเมื่อพระองค์ทรงตรัส ถึงพันธสัญญาใหม่พระองค์ก็ทรงถือว่าพันธสัญญาเดิมนั้นล้าสมัยแล้วสิ่งที่กำลังล้าสมัยและเก่าไปนั้นก็ใกล้จะเสื่อมสูญ จบการอ่านพระคัมภีร์ หนึ่ง ปี หนึ่ง รอบประจำวันศุกร์ที่ สิบเอ็ด พฤศจิกายน สองพันยี่สิบสอง อาเมน